สวัสดีครับผมวันนี้ก็เรามาถอดตู้ อ่าออเดอร์นะครับผมเป็นออเดอร์อะไรไม่แน่ใจเป็นกระแทกหน้านะครับผมก็ห้องดอกก็คล้ายๆตู้ระห่ำนะครับผม ก็ดูเอานะครับด้านหน้า ตรงนี้ไม่มีตะแกรงนะครับผมตู้เปล่า อ่าใบละพันเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาถอดดอกกันนะครับผม ก็ถอดฝาออกให้หมดแล้วนะครับผมดอกระห่ำนะครับเป็นแรปเตอร์นะครับผม เป็นแรปเตอร์ก็ อ่าขายดอกละสองพัน เจ็ดร้อยบาทรวมส่งนะครับผม สองพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งนะครับ ราคารับเองดอกละ สองพันหกร้อย นะครับผม ดอกสภาพสวยนะครับเดิมทุกดอกนะครับผม ใครที่หาอยู่นะครับ ก็ประหยัดของใหม่ไปได้หลายร้อยนะครับผม ขายก็ เทียบกับคุณภาพแล้วก็ ความสวยงามนะครับผม ใครที่ คิดว่าแพงก็ผ่านนะครับไม่ว่ากันนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูหน้าดอกนะครับผม ว่าสวยไหมนะครับ มาแล้วนะครับผม นี่นะครับผม สวยทุกดอกนะครับผม อันนี้ยังไม่ได้เช็ดนะครับ แจ่มๆนะครับใหม่ๆเลยนะครับผมใหม่จริงๆนะครับผมตูดนะครับผม ใครที่หาอยู่นะครับผม อ่า ใครที่หาอยู่นะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับดอกละ สองพันเจ็ดร้อย รวมส่งนะครับผมดอกละ สองพันเจ็ดร้อย รวมส่งนะครับ ใครที่สนใจสินค้าช่างชนก็มาดูห้องดอกนะครับผมไม้ภูเขาเกรด เอ นะครับ อ่าไม่ใช่ไม้กะโหลกกะลานะครับผมใบละพัน คุ้มมากนะครับผม เดี๋ยวขายไม่ออกเราจะเพิ่มราคาไปอีกสักหน่อยใส่ตะแกรงเข้าไปนะครับผมตู้ถือว่าสวยนะครับผม ใครหาอยู่นะครับผมใบละพันรับเองนะครับ ค่าส่งใบละห้าร้อยนะครับผมใครที่สนใจก็ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สาม หก หนึ่งช่างชนพนมดงรักนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่างชนด้วยนะครับทุกๆคลิปนะครับผม ก็ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับผม เดี๋ยวเราจะถอดไม้ให้อีกดอกหนึ่งนะครับผม ใครที่หาดอกเซ็ตแปดดอกนะครับผม โอกาสมาถึงแล้วนะครับผมที่หาแปดดอกนะครับผม แปดดอกนี้แจ่มเลยนะครับเซตนี้นะครับผม ใครที่ยังไม่ได้แยกออกจากกันนะครับ ที่จะเอาแปดดอกนะครับที่ไม่ได้แยกออกนะครับผม ก็ติดต่อช่างชนได้เลยนะครับผม อ่า สองพันเจ็ดร้อย รวมส่งนะครับต่อดอกนะครับผม ตู้ใบละพันหนึ่งพันห้าร้อยรวมส่งนะครับผม ใครที่สนใจนะครับผมของสวยงามก็แพงมากนะครับผม ถ้าคิดว่าแพงสู้ไม่ไหวก็หาดูถูกๆเอานะครับผม นี่ครับผม สวยทุกดอกนะครับผม เดิมๆเลยนะครับใครที่หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม กับงาน เนียนๆของค่ายระห่ำนะครับผมยังไม่ได้เช็ดฝุ่นนะครับผม อ่า ไม่ออกจากตู้เลยนะครับผม นะครับใครที่สนใจนะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างชน เยอะๆนะครับผม ก็ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สาม หก หนึ่ง ช่างชล พนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับย้ำอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับผมติดชายแดนไทยกัมพูชานะครับใครที่มาไม่ถูก ปักหมุดมาที่โรงงานผู้ผลิตตู้ลำโพง ซี เอส พี นะครับผมช่างชลพนมดงรักสวัสดีครับ